คนที่เป็นยุคหนึ่ง
คุณนั้นครับ
ค่ะ
เอ่อเรื่องน่ารักก็เล่าได้ครับเล่ามาเลย
เรื่องน่ารักไม่ต้องเล่าค่ะน่ารัก
ไม่ไม่
ไม่ต้องเล่า
เออ ไม่มีเรื่องน่ากลัวเอาเรื่องน่ารักก็ได้ครับคุณนั้น
แต่ในช่องผีนี่เราเราอยากจะได้เรื่องหน้าเละหน้าเละนะครับ
แต่เสียงคุณนั้นเนี่ย เสียง
เละเฟะเละเทะนะครับผม
โอ้ย
เพราะว่ามันเป็นเรื่องผีผีน่ากลัวน่ากลัว
อ๋อ พอแล้วหน้าเละเนี่ย
ครับ น้ำ
เอาเอาเอาอย่าเอาหน้าเละก่อนได้ไหมแค่
น้ำเหลืองเยิ้มหยดติ๋งติ๋ง
ไม่อยากนอนเลย
หนอนชอนชัยตาโบ
อืม โอ้ย เอ้ย
ลิ้นย้วยย้อย ผมกระเซาะกระเซิง
อาจารย์มีเล่าเหรอ
อะไรครับ
อาจารย์มีเล่าเรื่องแบบนี้ด้วยเหรอ
โอ้โหผมสามเดือนแรกนี่ผมเล่าไป เกินห้าสิบเรื่องแล้วมั้งครับ ขอบคุณครับพี่เอ พี่เอ
ไปส่องช่องหน่อย
ผมเล่าเต็มไปหมดเลยครับ กำลังระลึกอยู่ว่าเรื่องผีเรื่องไหนยังเล็ดลอดจากความทรงจำอีกนะครับ
เดิมๆแล้วอาจารย์คนจังหวัดอะไรนะฮะ
โอ้ขอบคุณค่ะ
อดีตชาติเลยนะครับผมก็ก็มีอ่ะ
ไม่ไม่เอาใช่ปัจจุบัน
ลึกไปอ่ะ
ย้อนไปไกล
จะเอา เอายุคไหนครับยุคอยุธยาหรือว่ายุคต้นรัตนโกสินทร์นานไปใช่ไหม
อ๋อ ไม่ไม่ไม่ เอาปัจจุบันนี่แหละเอาเอาปัจจุบันนี่แหละ
ผมเกิดที่นครปฐมครับ แต่ดวงจิต
อ๋อ
อ๋อคนนครปฐมเหรอ
วิน แต่ผมจุติแม่ผมบอกว่าเขาไปเที่ยวไปทำงานหรืออะไรพ่อผมขับรถสิบล้อ แล้วแม่ก็ได้ไปแถวชะอำหัวหินผมไปจุติแถวนั้นแหละครับผม
อืม
แล้วก็มาคลอดอยู่ที่นครปฐมครับ
อาจารย์นี่ก็ทะลึ่งดีนะ
แล้วก็ไม่ผมพูดหลักการของการกำเนิดนะครับผมไม่ได้ทะลึ่งอะไร
ใช่
แล้วก็พอ
อ๋อ
โตโตมาก็ตั้งแต่เด็กก็รู้สึกว่า ตอนช่วงเด็กๆมันมีเซนส์ นะครับว่าผมเล่นดนตรีไทย แล้วพอพอเสียงฉาบ
อืม
อะไรเงี้ยนะเสียงฉาบใหญ่อะนึกออกไหม
ครับ
แล้วก็จะมีเปิงตุ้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 ง ผมรู้สึกชอบมากเลยเอ๊ะทำไมแฉบฉาบอย่างนี้มันเพลงอะไรครับอาครู แต่ผมก็จะบอกครู
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ฮะ
ผมจะบอกครูว่าครูครับ
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่
อยากเล่นเพลงสไตล์เหนือเหนือบ้างครูก็
แล้วตอนนั้นอายุเท่าไหร่ฮะ
ครูก็มาสอนผมเล่นเป็นนักดนตรีไทยตอนอายุแปดปีถึงสิบเอ็ดปีครับ
แปดปีนี่ส่วนมากเด็กส่วนมากจะกลัวเสียงพวกนี้อะเสียงดังเด็กจะกลัวแต่อาจารย์ ดันชอบ
อ๋อก็ย้อนชาติไปนะครับผมก็ เคยเล่นเคยเกี่ยวเนื่องกับดนตรีไทยมาแล้วครับผม
อ๋อ มีที่มา
อ่ะเข้าสู่เรื่องผีแล้วแต่เป็นผีที่ เทพชั้นดีนะครับ ก็ ขณะเล่นเพลงในวงดนตรีปี่พาทย์ เคยตั้งจิตนิ่งๆว่าอืมอยากอยากได้ยินเพลงจากสวงสวรรค์
ครับ
นะครับผมภาวนาทำสมาธิ มีบีบางวันก็เหมือนมีเสียงมาบอกว่าเดี๋ยวจะมา เล่นให้ฟังนะ เดี๋ยวจะมาเล่นให้ฟังนะ ผมก็เอ้ยคิดไปเองเปล่าวะนี่
ครับ
พอผมเล่นดนตรีเพลงขณะที่เล่นอยู่ มันก็มีเสียงเพลงมาจากข้างบน สมมุติผมนั่งอยู่ตรงนี้ระดับนี้ เสียงเพลงนี้จะลอยสูงกว่าที่ผมนั่งอยู่ประมาณสามเมตร
ครับ
นั่นคือเหมือนมีใครวงดนตรีหนึ่งแต่มองไม่เห็นมาเล่นอยู่แล้วเสียงก็ลอยลงมาข้างล่างแล้วผมก็ได้ยินเพราะมาก ผมก็ได้ยินที่ผมเล่นเพลงนี้
อืม
แต่ข้างบนเล่นอีกเพลงหนึ่งนะครับ
อืม
แล้วผมก็สามารถฟังแล้วก็ตีเพลงในวงของผมได้เพราะมันตีจนจำแม่นแล้ว แล้วผมก็ฟังเพลงข้างบนได้ด้วยสมองผมแยกได้ แล้วก็มีความรู้สึกว่าโอ้โหช่างไพเราะจังเลย เหตุการณ์คล้ายๆอย่างนี้เกิดมาในชีวิตจะเจอไม่ต่ำกว่าสองครั้ง ที่พวกเหล่าเทพ สวรรค์ชั้นดนตรีเขามาเล่นดนตรีให้ผมได้ยินนะครับ ก็เป็นอะไรที่ปลื้มแล้วก็เพลงบางเพลงตอนเด็กๆเป็นเพลงที่มาจาก เทพเทพมาบอกเนี่ย ก็มีแล้วผมก็มาบอกบอกบอกครู แล้วก็ให้ครู สอนเพื่อนๆแล้วก็ตีกันเล่นกันแล้วก็แพร่หลายในหมู่ วงดนตรีปี่พาทย์ในไทย ภาคกลางไม่รู้ไปที่อื่นหรือเปล่าเป็นเพลงที่เพราะนะครับ เหมือนเทพเทวาเขามาบอก
ครับ
ส่วน
ครับ
การละเล่นบางอย่าง ใน ตอนเด็กๆชั้นประถม มันผุดขึ้นมารู้ในใจว่า สมมุติเจอก้อนหินอย่างเงี้ย หมักเก็บอะไรเงี้ย ไม่เคยเห็นใครเล่นแต่แต่จะรู้ว่าเออมันน่าจะเล่นอย่างนี้นะ โยนแล้วหยิบโยนอะไรเงี้ยนะหนึ่งเม็ดสองเม็ดรวบห้าเม็ดอะไรต่ออะไร มันรู้เอง และส่วนตาเขย่งที่ตีขีดเส้นช็อกหรือเส้นฐานเป็นช่องช่อง กระโดดกระโดด ค่อมอะไรเงี้ย ก็มีความรู้สึกว่า รู้เองแล้วตอนเด็กๆเออเล่าเรื่องผีให้ฟัง เคยเคยมี วิญญาณเด็กๆมามาเล่นด้วย มาขอเล่นด้วย ผมก็เออก็ดี แต่เพื่อนๆมองไม่เห็นแต่ผมเห็น อันนี้ผมผมไม่ได้ไปเรียนแบบช่องอาจารย์เนหรืออะไรแต่อย่างนี้ บางเรื่องที่เราลืมไปแล้วอะ เข้าใจว่าลืมไปแล้วใช่ไหมมันอยู่ลึกๆในประสบการณ์ที่เคยเจอ
ครับ
พอเราไปเจอรายการผีบางอย่างปุ๊บ
ครับ
มันจะวุบขึ้นมาว่าเอ้ย ความจำมันมันย้อนระลึกได้ว่าเออเฮ้ยเราเราเราเคยเจออย่างเงี้ย
มันอยู่ในเมม
ใช่แต่เมมนั้นมันมันมันลืมเลือนไปนานมากๆพอมาเจอแล้วมันสะกิดขึ้นมา มันก็พลั่งพลูมาว่าเฮ้ย จำได้ตอนเด็กๆเราเคยเล่นเนี่ย แล้วมันก็มีเด็กจากไหนไม่รู้มา แล้วก็เราก็เล่นกับเขาก็สนุกส่วนคนอื่นจะ ไม่เห็นช่างหัวมัน <laughs> เพราะบางครั้งไม่มีใครมาเล่นกับผมผมก็เล่นกับ วิญญาณเด็กหรืออะไรเนี่ยแหละ นะ
ครับ
ก็ก็บางคราวก็จะดีใจที่เขามาเล่นก็จะบอกว่า ก็ก็จะถามเขาชื่ออะไรต่ออะไรบางครั้งพวกนี้ถ้าเจอเนี่ยเขาจะไม่ค่อยพูดคุยอะไรมากเท่าไหร่ แต่เขาจะมีความสุขตามประสาเด็กๆแล้วก็
อืม
บางคราวก็อาจจะ อาจจะคุยกันได้บ้างอาจจะรู้จักชื่ออะไรเงี้ยนะ
อืมอืม
ก็ พอถึงเวลานึงก็จะตะโกนเรียก มาเล่นกันเร็วอยู่ไหนออกมาเร็วอะไรประมาณนี้ สักพักเขาก็ออกมาพอออกมาปุ๊บก็จะเล่นกับเขาสนุกสนาน
โธ่
ส่วนคนอื่นเพื่อนๆก็อาจจะมองว่าผมบ้าไปซะแล้ว เพราะมันคุยกับใครวะ <laughs> แต่แต่สิ่งที่สงสัยก็คือว่าเวลาเรา โยนอะไรต่ออะไรเราเป็นคนเราก็จะหยิบหยิบได้ใช่ไหม แต่พอวิญญาณผีหรืออะไรเขามาเล่นเนี่ย อืม บางครั้งเขาก็ จะบอกว่าเขาเขาหยิบไหมอะไรไหมมันเหมือนเป็นโลกทิพย์อะนะเขาก็มีอะไรของเขาที่มันเป็นทิพย์ทิพย์อะ ผีเขาก็สามารถมีอะไรที่เขา
อืม
อาจจะเนรมิตได้หรือเป็นอะไรที่ มันอาจจะเป็นเป็นความสามารถพิเศษของโลกผีโลกวิญญาณที่เขาก็ ก็มีมีสิ่งของเครื่องใช้ได้ใช่ไหมครับ ลองสังเกตคนเจอผีเขาก็จะเจอผีบางผีบางตน
ครับ
ผมเคยเจอผีอาแปะแก่ๆที่ ท้องสนามหลวงข้าง ข้างรั้วพระราชวัง ด้านข้างสนามหลวงตรงข้าม
เดี๋ยวนะ
ที่ กระทรวงมหาดไทยเปล่าที่มีปืนใหญ่วางอยู่ตรงข้ามกันนะแยกนั้นนะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะอาจารย์ อย่าบอกว่าไปเจอตรงนั้น
เจอตรงนั้นเลย
อย่าบอกว่า
ผมเจอตอนตอนตอนหลังตอนประมาณสักเลยเที่ยงคืนไปผมเจอ
คือตรงนั้นน่ะ อาจารย์เอ่อ
หรือหรือประมาณ
ตรงนั้นน่ะ
สี่ทุ่มห้าทุ่ม
ผมเคยเจอรุ่นพี่ผู้ใหญ่หลายคนที่เป็นในอ่าเป็นทหารยศเส เคยเล่าเรื่องพวกนี้แบบ feel เดียวกันว่า ตรงนั้นแหละที่อาจารย์เล่าให้ฟังอ่ะเขาก็เจอ
ครับ อาแปะเขาจะใส่กวยลวยแต่งชุดเหมือนคนจีนสมัยโบราณ รถเขาจะมีแฮนด์และข้างหลังจะมีที่นั่งเป็นเหล็กแบบเหมือนใหญ่ๆอ่ะนึกออกไหม
feel เดียวกัน feel เดียวกันเลย
แล้วเขาก็จะดีดกระดิ่งกิ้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 ง กิ้ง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 
อ่า
ผมก็แล้วก็จะมีเสียง มันรถจักรยานมันจะมีเสียงโซ่อะไรอะไรใช่ไหม
อือหือ
แล้วก็จะดีดกระดิ่งกิ้งกิ้งผมก็เฮ้ย
เป็นเรื่องเดียวกันปะเนี่ย
เฮ้ยใครวะ
ถามจริง
ใครใครวะมันเสียงเหมือนรถจักรยาน หันไปมอง อ้าวอาแปะ เฮ้ย เฮ้ยอาแปะ เจอเหมือนเจอคนตอนนี้ก็ถามอาแปะครับ แปะ แปะมาขี่จักรยานแถวนี้มืดๆค่ำๆแล้วแล้วแปะมาจากไหนอยู่ที่ไหนทำไมเหมือนแต่งตัวย้อนยุคเหมือนมาจากยุคโบราณ แต่แต่ของผมนี่ผมจะเป็นเวอร์ชั่นนี้นะ ว่าไปไหนไม่ได้ว่าอยู่ที่นี่ว่าไปไม่ได้ เอาแปะก็มีจักรยานแปะก็ขี่ไปสิ อัวไปไหนไม่ได้ อัวเบื่อมากอัวไม่สามารถไปได้ ผมก็ถามว่า ทำไมแปะไปไม่ได้อะ แล้วแปะก็มองหน้าผมด้วยสายตาแดงก่ำ แล้วก็ชี้มาบอกว่า ลือนั่นแหละข้าอ้ว
เออ บ้าบอ
อันนี้ผมไม่ได้
เอาจริงปะเนี่ยจริงปะเนี่ย
ผมไม่ได้เล่าเรื่องตลกนะผมพูดเรื่องจริงนะ ผมก็บอกแปะจำผิดคนเปล่าแปะเป็นคุณมงคลหรือเปล่า
โอ้โห เวรกรรมตามมาถึงกูซะงั้น
อนาคตวันที่สิบเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดผมจะได้เจอคุณมงคลในไลฟ์ช่องเล่าเรื่องผี
อาจารย์ โอ้ยอย่ามาแชร์อย่ามาแชร์อย่ามาแชร์ เล่นกูแล้ว
อดีตชาติเกิดยุคอยุธยาไอ้ต้นรัตนโกสินทร์เหมือนกัน
ฮะ
พูดเล่น
อาจารย์เปลี่ยนเรื่องไปเถอะคนอื่นคนต่อไปที่รอคิวอยู่เล่าเรื่องเลยจ้า
แต่แต่ที่ผมเล่าเมื่อกี้เนี่ยมันเรื่องจริงนะเป็นเป็นสิ่งที่ผมเจอผมก็ถามแปะว่าแปะ แปะใช่ผมเหรอแปะจำผิดคนเปล่า
อ่าเนี่ยเนี่ยหักมุมเฉยเลย
แต่แต่ผมก็น้ำตาทะเล็ด ผมก็น้ำตาทะเล็ดนะครับเพราะว่า
เมื่อกี้
สงสารอาแปะ ถามถามกี่ครั้งอาแปะก็บอกว่าหรือนั่นแหละ
ไม่เอานะไม่เอามาฝั่งนี้นะ
คิดว่าผมผมไปทำอะไรอาแปะครับ
โอ้ย นะนะ ทั้งให้รอด้วย
ในใน
โคตรเกลียดอาจารย์เลยตอนนี้
ในความฮา
เริ่ม
มีความจริงแทรกอยู่ด้วยนะครับ
ผม ตอนนี้ผมจะเกลียดอาจารย์แล้วนะผมเริ่มเกลียดแล้วนะ
เออ
อ่านะ
อาจจะ
อันเดี๋ยวอาจารย์
อยากจะคุยอยากจะถามอะไรเชิญครับผม
อาจารย์ครับขออนุญาต อาจารย์นะครับเดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยว
อย่าอย่า ฮะ
เรื่องอาจารย์พักไว้ก่อนเดี๋ยวคนต่อไปที่จะเล่าเรื่องเนี่ยเชิญเขาขึ้นมาก่อนดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณมงคลที่บอกมีคนที่เป็นทหารเขายังไงเขายืนเฝ้ายามเขาเจอยังไง
ท่านเสท่านเสเสอะรู้จักผมเชียงใหม่เพราะ
เจอ เขาเจอยังไงช่วยเล่าให้ฟังหน่อย
ท่านบอกว่าตอนมันมันเรื่องเรื่องราวคล้ายๆกันตรงที่ว่าแบบเหมือนว่าเขาเขาเขาเคย ตอนเป็นวัยรุ่นก็ตอนเขาก่อนเขาจะมาเป็นเสยศใหญ่เนี่ยเขาก็ใช้ชีวิตอยู่สนามหลวงเหมือนกัน
อืม อืม
ใช้ใช้ชีวิตตรงนั้นกว่าเขาจะร่ำเรียนจบมา
อืม
เป็นผู้ใหญ่ที่ผมเคารพรักนับถือเลยแหละเสบอกว่าก็ feel เดียวกัน feel เดียวกันแต่ไม่ถึงขั้นแปะเหมือนแบบเหมือนเหมือนเหมือนของของอาจารย์นะแต่เขาบอกว่ามันจะมีคนจีน มีคนจีนที่ว่าเหมือนว่าเข็นรถเข็นอะไรอย่างเงี้ยมาขายก๋วยเตี๋ยวเงี้ย มาอะไรหาเขา
อืม
กินไหมกินไหมกินไหม ไม่กินก็อ่า
อืม
แต่เขาบอกว่าตอนนั้นความรู้สึกอ่ะตีสามตีสี่อ่ะไม่มีใครขายก๋วยเตี๋ยว
อืม
ตอนนั้นอะตอนที่ท่านเส เอ่อผมไม่เอ่ยชื่อท่านเนาะไม่เอ่ยชื่อนะแต่เป็นผู้ใหญ่ที่น่ารักแหละ แต่ท่านน่ะ
อืม
เอ่อจะ จะเป็นคนที่แบบ พูดจริงอ่ะ ศรัทธาจริงเชื่อจริง
ครับผม
วันที่ผมผมว่าท่าน ท่านเคยเจอผีหลอกไหมอะเหมือนเหมือนเหมือนที่คุณไปถามผมประโยคแรกอ่ะ
อืม
ประโยคเดียวกันคือคุยในฐานะพี่น้องเนี่ย ก็ด่าไอ้เวรกูก็เคยเคยเจอสิ
อืม
กูเล่าให้มึงฟัง
อืม
ตอนที่ท่านจากบ้านนอกไปสนามหลวงแค่นั้นเอง
ครับ
ท่านก็เล่าให้ผมฟังผมทำให้เรื่องมันคลับคล้ายคลับคาเหมือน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  เหมือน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 เรื่องมันมันใกล้เคียงกันมากอ่ะ
อืม แล้ว
แค่
ท่านเสโดนชี้หน้าว่าเหมือนผมไหมล่ะ
ไม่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 ท่านไม่ได้บอก
ผมโดน แล้วผมก็เจออาแปะเนี่ยระยะเผาขนแล้วหลังจากนั้นผมก็ยืนร้องไห้ ว่าอาแปะเน้นหลายครั้งว่าหรือนั่นแหละ
เอ้า
ทำให้อัวต้องอยู่ตรงนี้ ไปไหนไม่ได้
เอ้า ที่คุยเมื่อกี้เรื่องจริงใช่ไหมน่ะ
เรื่องจริงครับผม
แล้วก็ใส่เสียงแล้วใส่เสียงฮาอย่างนี้เชื่อได้แค่ไหนเนี่ย
ก็บางเรื่องมันจะไปเกี่ยวเนื่องกับประวัติศาสตร์อะไรต่ออะไรผมก็ ต้องมีเอาตัวรอดไว้ด้วย เพราะว่าบางอย่าง มัน พูดไป ใครจะเชื่อใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
คนไม่เชื่อก็บอกว่าผมบ้าใช่ไหมครับ
โอ้โหท่านผู้ชมเจ็ดท่านผู้ชมเจ็ด
ผม ผมผมเคยเจอตรงตรงเจดีย์ขาวตรงสนามหลวงเคยเห็นไหม
ว่า
จะมีเจดีย์ขาวที่ก็เป็นพวกอะไรสมัยก่อนเป็นนักรบ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอหยุดก่อนนิดนึงเดี๋ยวให้เล่า ผมเคยผ่านไปไอ้ตรงแถวเนี่ยแหละแล้วผมได้ยินเสียงระเบิดแบบบุ้ม มันมันมันเหมือนเสียงจริงเลยตกใจมากแล้วก็มันเหมือนตัวผมอ่ะ มันย้อนยุคไปอยู่ในยุคเก่าที่มันเคยลบเคยอะไรกันนะเข้าใจไหม อาเชิญคุณพี่เอต่อครับ
ก็คือวันนั้นมันมันมีงานที่สนามหลวงอ่ะ ก็งานวันพ่อหรือไงเนี่ย
อืม
แล้วผมก็เดินเดินเดินเที่ยวในงานแล้วแล้วผมก็ ทำไฟแช็กหล่นหายแล้วผมก็หาที่จุดบุหรี่ แล้วก็เห็นมีคน มีคนนั่งตรงเจดีย์ขาวตรงตีนสะพานปิ่นเกล้ามันจะมีเจดีย์อยู่เจดีย์หนึ่งขาว
อืม
ใช่อะ
ๆที่เขาฝังฝังพวกอ่าอะไรนะเป็นพวกทหารเหมือนเหมือนเหมือนพวกทหารผ่านศึกหรืออะไรสักอย่างเนี่ยตรงนั้น
ครับ
อืม
ตรงตรงตรงข้ามกับกรมศิลปากรไอ้ตรงเนี่ยไอ้นาฏศิลป์ตรงแถวๆนั้น
อืม
แล้วผมก็หาที่หาไฟต่อบุหรี่ก็เห็นมีคนนั่งสูบบุหรี่อยู่ข้างเจดีย์ขาว ผมก็จะเดินไปจะจะเดินไปหาเขาแล้ว
อ๋อ
เขาก็เดินวนรอบเจดีย์อ่ะผมก็เดินจะจะไปขอไฟต่อบุหรี่เขาแต่ว่าเขาเดินวนเจดีย์มันก็ไม่อยู่แค่นั้นอ่ะ แต่ผมเดินเดินอ่ะเขาไม่รู้เขาหายไปไหนเขาเดิน
อืม ฮะ
<laughs> เดินวนรอบเจดีย์อ่ะผมก็เดินวนรอบเจดีย์อ่ะก็เดินก็ไม่เห็น
ฮะ
ไม่เห็นใครเมื่อกี้ก็ยังเห็นอยู่
อืม
แล้ว
ผมก็งง ผมก็งงว่าเจดีย์มันก็มีเล็กเป็นเจดีย์เล็กๆแค่นั้นมันก็ไม่น่าจะหลบไปไหนได้
ครับ
เวลากี่โมงพี่ตอนนั้นน่ะ
<laughs> เออ อะไรนะตอนนั้นมันเวลาเวลาตกประมาณเที่ยงคืนหน่อย
เวลา อืม
ๆเที่ยงคืนกว่าๆผมก็งงว่าอ้าวทำไมเมื่อกี้ยังนั่งนั่งสูบบุหรี่อยู่แล้วผมก็จะเดินไปหาเขาก็เดินไป เดินไปวนวนรอบเจดีย์ผมก็จะเดินตามเขาไปขอไฟต่อบุหรี่ แล้วเขาเดินแล้วก็อยู่ก็หายไปเลยแล้วผมก็วนเดี๋ยวก็เดินวนรอบเอ้าจริงๆถ้ามันอยู่แถวๆนั้นมันก็ต้องเจอใช่ไหมเพราะมันเป็นเจดีย์วนๆแค่นั้นเอง
แล้ว
อืม
ผมก็งง
พี่ทำไงต่ออ่ะหาเขาไม่เจอทำไง
อะไรนะ จะทำอะไรผมก็ผมก็เดินผมก็เดินออกมาเลยก็นึกในใจว่าสงสัยโดนผีหลอกอะไร ผมก็ผมก็แปลกใจจนทุกวันนี้ว่าทำไมมันหามันไม่เจอ อยู่ๆมันก็เดินหายไปหายไปเดินเดินไปอ้ออ้อมเจดีย์ไปข้างหน้าผมก็จะเดินตามมันจะไปขอไฟเตาบุหรี่มันก็เดินหายไปก็ไม่ไม่มีใครนะตรงนั้น
อืม
ผมตรงตรงตรงตีนสะพานปิ่นเกล้าครับตรง
อาจารย์อาจารย์ต้องมีคำตอบแล้วล่ะ ตอบพี่กันหน่อย
เห็นว่าเป็นคนใส่หมวก
ก็ เขาก็อยู่แถวนั้นแหละครับ ยังไม่ไปผุดไปเกิด
แล้วตรงนั้นเขาเขาฝังพวกทหารที่แต่ก่อนที่ว่ารบแล้วเสียชีวิตอะไรประมาณนั้น
ทำไมเขาไม่มีน้ำใจอ่ะแค่ จะต่อบุหรี่แค่เนี้ยทำไมเขาถึงไม่ได้อ่ะ
แต่
ไป นั่งรถเมล์ผ่านแถวนั้นผมก็หรือขับรถผ่านผมก็มีความรู้สึกอะไรบางอย่าง มีบางครั้งก็เหมือนเห็นอะไรแวบๆบางครั้งก็ คือแถวนั้นคนหลายยุคเนาะ เกิดตายประวัติศาสตร์ชาติไทย
ตรง ตรงนั้นมันจะเป็นอู่รถสายห้าสิบเก้าครับที่ไปรังสิต
แถวนั้นถ้าช่วงโพเพเริ่มมืดนี่จะค่อนข้างจะวังเวงเหงาเหงา โดยมากไม่ค่อยมีคนเดินเท่าไหร่โดยมากจะเป็นชาวต่างชาติที่จะเดิน ถ้าคนไทยรู้เหตุการณ์เรื่องราวบางที่นี่เขาจะเงียบเลยนะ อย่างแถวลาดดำเนินเนี่ยไปไปดูสิ แต่สมัยผมนะยุคหลังผมไม่รู้นะ ตกดึกตกบะโพเพเริ่มมืดเนี่ย เงียบกิ๊บแทบไม่มีคน มันจะไม่เหมือนมันจะไม่เหมือนข้างทางตรงจุดอื่นๆของกรุงเทพสักเท่าใดที่จะมีคนยืนรอรถอะไรต่ออะไรไอ้ตรงถนนเส้นนี้จะ
แล้วมันในเมือง
เงียบกิ๊บวังเวง เพราะว่ามันผ่านเหตุการณ์สิบหกตุลาพฤษภาธมิฬอะไรต่ออะไร แล้วมันก็เหมือนเป็นอาคารอะไรบางอย่างมันไม่ใช่เป็นแบบบ้านคนชุมชนขายของอ่ะ
ครับ
มันก็ ไม่รู้สินะมันผมก็มีความรู้สึกว่าเออ มันก็เป็นอะไรที่ แต่แต่แต่บางจุดบางที่เขาก็ มันจะมีคนเยอะกว่านี้ใช่ไหมแต่แถวนี้มันมันเหมือนพอตกค่ำตกเย็นโป๊เพเหมือนล้างๆไปเลย
แล้วแต่ก่อนผมทะเลาะกับแฟนนะผมก็ชอบไปเดินเล่นแถวๆสนามหลวงบางทีก็ตรงท่าน้ำใต้สะพานปิ่นเกล้าอย่างเงี้ย
อืม
แล้วบางทีบางทีก็เหมือนก็มีเหมือนก็มีคนโดดน้ำได้ยินเสียง
อื ม
เสียงแบบโดดโดดน้ำแต่ว่าเดินไปมันก็ไม่มีอะไร
อืม
แต่ว่าผมไม่ไม่เห็นจังๆไงเบิกเห็นแต่แบบว่าอย่างเงี้ยแบบแปลกๆอะไรอย่างเงี้ย แต่เราไม่ไม่ได้เห็นจัง
โอ้โห
ๆบางทีก็ได้ยินเสียงโครมเหมือนคนโดดน้ำลงไปแต่ว่าก็ไปดูก็ไม่เห็นมีนึกว่าใครตกน้ำเลย ไปดูก็ไม่มีอะไรมัน
อืม
<sighs>
อืมแถวบริเวณใต้สะพานแถวแถวสะพานใต้สะพานปิ่นเกล้านี่ก็น่ากลัวนะครับตอนกลางคืนดึกๆมันไม่มีใครนั่งอ่ะ บางทีผมทะเลาะกับแฟนแล้วก็แบบไปนั่งละนั่งแบบว่าไม่ยอมกลับบ้านก็ไปนั่งเล่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมเป็นคนไม่ค่อยกลัวไงผมก็แต่
อืม
แต่แค่แบบเป็นคนขี้สงสัยอะไรมันมากกว่า
อืม
มันแน่นอนอยู่แล้วครับ คนที่กล้าไปเดินโพเพมืดๆคนเดียว ที่เปล่าเปลี่ยววังเวงมีประวัติศาสตร์ ต้องเป็นคนไม่กลัวผีแน่นอน
ถามว่ากลัวไหมมันไม่ไม่กลัวแต่ว่ามันไม่มันไม่เห็นอะไรเงี้ยมันไม่
พี่อยากเห็นไหมอ่ะ
อะไรนะไม่ไม่ได้อยากเห็นไม่ได้เราไม่ได้ลบหลู่ไม่ได้แต่ว่า
ไม่ พี่ พี่พี่อยากเห็นไหมเดี๋ยวให้อาจารย์แนะนำให้
ถ้า ถ้าเห็นก็คือ ก็คือเรา ถ้าเขาเห็นเขาก็คงจะมาขอส่วนบุญอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
อืม อยากเห็นนะดีแล้วพี่
ผมเป็นคนแบบยังไงอ่ะ เป็นคนชอบแบบไม่ได้ท้าทายนะแต่ว่าผมไปได้ทุกที่ผมกล้าไปได้ทุกที่ถ้าผมว่ายิ่งแบบว่ามีเรื่องไม่สบายใจผมก็จะไปนั่ง คิดอะไรต่ออะไรเงียบๆอะไรเงี้ย
อืมเกิดวันอะไรพี่
คือวันพฤหัสบดีครับ
โห จึงวันดีนะ วันครูนะ อาจารย์ต่อเลย
วันพฤหัสบดี
ก็ ในเรื่องของภพชาติผีที่เขายังอยู่ ด้วยเหตุต้องมนตาต้องคำสาป ต้องคำสั่ง ทั้งสมัครใจและไม่สมัครใจ เขาก็ยังอยู่นะครับ อยู่ตรงนั้นๆถ้าใครเกี่ยวเนื่องได้วนกลับไปเจอแล้วเขาจำคุณได้ เดี๋ยวเขาวันดีคืนดีเขาก็มาให้หาคุณเองอะ
อย่าไปพูดอย่างนั้นเสียวสันหลังอยู่
ครับผม
แต่ แต่ย่าผมเคยเล่าให้ฟังนะก่อนที่แกจะเสียอย่างเงี้ยเขาบอกว่า เอ่อคน ปู่อ่ะเคยที่แบบว่าเขาเสียไปนานแล้วอย่างเงี้ยเวลาแกใกล้ๆจะเสียอะไรแกก็บอกว่าปู่มานั่งข้างๆข้างๆมุ้งอะไรอย่างเงี้ยทุกวันแล้วก็มาเรียกเรียก ให้ไปอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ผมก็นึกในใจว่าแกคงอยู่ได้อีกไม่นานก็เสียก็เสียจริงๆพวกนี้มันเหมือนกับเวลาถ้าเขาใกล้จะหมดอายุขัยเงี้ยคนที่แบบพลอยผูกพันกับเขาก็จะมาเรียกไปอยู่ด้วยมั้ง
อืม
ฮะ
คิดว่าอย่างนั้น
ฮะ
นะ แกแกพูดให้ฟังไงว่าคนนู้นคนนี้มาเรียกแกแม่บุญธรรมแกมาเรียกอะไรมั่ง แฟนแฟนแกมาเรียกมั่งอะไร ย่าผมอ่ะ ตอนเสียอายุแปดอายุแปดสิบห้า
มีงี้ด้วยเหรอ
ถ้าพูดให้ผมฟังคนแก่อายุไปนะเขาคงไม่โกหกผมหรอก เราก็นึกในใจแต่ไม่กล้าพูดอะไรอย่างเงี้ย เขาบอกบางทีบางทีก็เหมือนกับมีคนมีคนมานั่งข้างมุ้งอะไรอย่างเงี้ยก็เห็น
อืม
คนแก่คือตอนนั้นแกใกล้จะเสียแล้วที่แกพูด แล้วมันก็ไม่นานแกก็เสียจริง
แล้ว แล้วส่วนตัวพี่อ่ะที่ว่าประสบการณ์ที่เจอแบบ ด้วยตัวเองเต็มๆแบบมีไหมพี่ อาจารย์ขออนุญาตนะอาจารย์ขออนุญาตถามแทนไหมเนี่ย
ครับ ตามสบายครับผม
อยากฟังอยากฟัง
ๆผมไม่เคยไม่เคยเห็นจริงๆจังๆแต่เห็นแบบว่ามันอะไรที่มันแบบแปลกๆมากกว่าแต่ว่ามันไม่ได้เห็นแบบจะๆอะไรอย่างเงี้ย เหมือนกับว่าพวกนี้เขา เขาเขาไม่สามารถที่จะมาปรากฏตัวให้ผมเห็นได้หรือไงก็ไม่รู้
เขาไอ้พวกนี้ไม่มีบุญนะอาจารย์ไม่ไม่มันไม่มีบุญให้พี่ได้เห็นมันหรอก อืม อาจารย์ก็ใส่เสียงซะหลอนเกินน่ะ แบบ
ผมก็
โอ๊ย
อืม
อ่ะต่อเลยครับต่อเลย ฟังฟังอยู่
ให้ให้พี่เอเล่า
ก็ ก็ มัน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 บางทีคล้ายๆเหมือนกับว่าผมเป็นคนแขวนพระตลอดผมเป็นชอบเล่นพระไงชอบแบบสะสมพระพระเครื่องพระอะไรพวกนี้ บางทีเรื่องวัดเรื่องอะไรที่วัดดังๆเนี่ยผมก็จะพอรู้บ้างอะไร แต่ว่าการที่เราแขวนพระนั่นๆแบบว่าหรือว่าเราเล่นพระอะไรอย่างนี้มันจะต้องมีอะไรในตัวเราสักอย่างหรือว่าเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นได้ คล้ายๆเหมือนกับว่า อืมมีครูบาอาจารย์หรืออะไรพวกเนี้ยคอย ปกปักรักษาเราอะไร คนที่เกี่ยวเนื่องกับพวกพระส่วนมากจะเป็นพวกอย่างเงี้ยไหม
ขออนุญาตนะพี่เออายุเท่าไหร่นะครับ
ห้าสิบสามครับปีนี้
โอ้โห รุ่นใหญ่นี่เชื่อ เอ่อรุ่นใหญ่ขนาดเนี้ยเชื่อคุยจริงจริงคุยความจริง
ห้าสิบสามเกิด ห้าครับ
เกิดหนึ่งห้าด้วยผ่านสองสี่เก้าด้วย
ไม่ผ่านผมจะไม่แก่ขนาดนั้น <laughs> สองพันห้าร้อยสิบห้า
อืม
แต่ผมเคยเคยบวชเคยเป็นทหารอะไรพวกนี้มาหมดแล้วเป็นทหาร
คุณพี่เอเกิดเดือนอะไรครับหนึ่งห้าเดือนอะไรครับ
กรกฎาครับ
อืม
ผมผมเกิดช่วงประมาณใกล้ๆเข้าพรรษาเลยแหละ
วันวันวันอะไรครับอะวันอะไรพี่
พฤหัสบดีไงครับ
โอ้โหมีแต่คนเกิดพฤหัสนะ อาจารย์ง่วงจังเลยนี่อาจารย์ไปนอนก่อนไหม
คุณมงคลคุณมงคลเป็นคนใต้เหรอครับ
สงสารอาจารย์อ่ะ คนใต้ครับคนใต้ครับคนใต้
จังหวัดอะไรครับ
นครศรี
อ๋อ
ลูกหลานพ่อท่านคล้ายเนี่ยแหละครับ
สีอะไรครับสีฟ้าสีแดงสีเหลืองครับ
ศรีธรรมราช ขอ ขอให้ได้เล่น เอามาหามั่งอ่ะโอเคไปเรื่องหลอนต่อ
มี
มันกำลังบันเทิงอยู่สนุกอยู่
สวัสดีครับคุณอุ้ยช็อป
อันนี้
สวัสดีค่ะ
สี่พันสี่ เคยเจอผีไหมครับผม